หมอปลามาจริง บุกวัดติดป้ายต้าน พร้อมควักเงินร่วมทำบุญ ด้านเจ้าอาวาสยอมรับดื่มเหล้าและฉันหมูกระทะ ขอเวลา 3 วันจะสึก โดยหมอปลาป้ารัตนาพร้อมด้วยทนายความและคณะชาวบ้านในพื้นที่ ได้เดินทางมาถึงวัด ก็ได้พบพระครูธีรสารกิจจาธรเจ้าอาวาสวัดใหม่พรหมพิราม ได้ตั้งโต๊ะพูดคุยกันพร้อมกับมีการไลฟ์สดผ่านเพจหมอปลาช่วยด้วย โดยทางหมอปลาได้ทำบุญยอด 1,800 บาท บอกว่าเป็นค่าป้ายไวนิลและคณะก็ได้ร่วมกันทำบุญเพิ่มด้วย จากนั้นก็ได้มีการพูดคุยกัน ทางเจ้าอาวาสก็ได้มีการยอมรับว่าเป็นคนสั่งทำป้ายจริง ขออภัยหมอปลาและทางญาติโยมด้วย ถือว่าทำความผิดก็ได้ทำการปลงอาบัติไปแล้ว พอดีมีการส่งต่อภาพป้ายกันมาในไลน์ตนก็เลยสั่งร้านทำว่าเอาป้ายแบบนี้ ยืนยันว่าข้อความทั้งหมดไม่ได้คิดเอง ดูจากหลักฐานในไลน์ได้ ยอมรับผิดว่าคิดน้อยไปหน่อย ไม่ทันได้นึกถึงผลกระทบที่จะตามมา จากนั้นผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามถึงกรณีที่มีการร้องเรียนเข้ามาเยอะเกี่ยวกับเรื่องเจ้าอาวาสติดเหล้าดื่มเหล้าเป็นประจำ ซึ่งเรื่องนี้เจ้าอาวาสวัดดังกล่าวก็ได้ยอมรับว่าดื่มเหล้าจริง แต่ไม่ได้ดื่มบ่อย ดื่มเฉพาะเวลาเครียดเท่านั้น และยอมรับว่าเพิ่งดื่มไปเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมา ส่วนเรื่องหมูกระทะก็ยอมรับเช่นกันว่าเคยมีการโทรสั่งมาฉันและเลี้ยงพระลูกวัดภายในวัดจริง จากนั้นตัวแทนชาวบ้านที่มาสังเกตการณ์ก็ล้วนบอกว่าเจ้าอาวาสเคยทำแบบนี้มาแล้วเมื่อ 3 ปีก่อน ชาวบ้านก็จับได้เรื่องดื่มเหล้า ตัวเจ้าอาวาสก็ขอโทษมาแล้ว1 ครั้งและก็มาทำอีก ไปชมคลิปบางส่วนในเหตุการณ์กันครับ
มาก็พอดีอยากทำบุญที่นี่เพราะว่าเห็นขึ้นป้ายน่าสนใจ ก็อยากถามหลวงพ่อเลยแล้วกันนะครับว่าที่หลวงพ่อขึ้นป้ายเนี่ย หลวงพ่อมีความรู้สึกยังไงบ้างเนี่ยหมอปลามาทำบุญวันนี้และนั่งตรงเนี้ยหลวงพ่ออยากจะบอกอะไรกับหมอปลาไหม
ก็ดีใจนะโยมนะที่ ในภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นนะก็อาตมาภาพเองก็นั่งดูตามสื่อโซเชียล โทรทัศน์บ้างก็อินไปตามกระแสตรงนั้นก็ไม่มีอะไรมาก
อ๋อ แล้วกระแสที่หลวงพ่อดูมานั้นกระแสเขาว่าไงครับหลวงพ่อ
ก็บางครั้งหมอปลาก็ที่ทำก็ถูก นะ บางอย่างมันก็ไม่สมควร
และอย่างที่หลวงพ่อเห็นแบบที่หมอปลาไปกวาดล้างพวกพระ ที่มั่วสีกาเนี่ยหลวงพ่อมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ก็ดีอะโยม
ดีใช่ไหม
ดี
พูดได้เลยพูดได้เลยหลวงพ่อพูดได้เลยครับ
ในกรณีที่ว่าไป เกี่ยวกับเรื่องพระนะบางครั้งหมอปลาก็รุนแรงไปรุนแรงทำรุนแรงไปเช่นพังประตูบุกเข้าไปถึงกุฏิอะไรประมาณนี้ เนาะ
อ๋อแล้วถ้าวันนี้มาทำบุญอย่างนี้รุนแรงไหมครับหลวงพ่อ
ก็ดีอะโยมนะ
ถามหลวงพ่อนิดหนึ่งไอ้เงินที่ทำป้ายเนี่ยมันเป็นเงินของใครมาทำ
อันนั้นเงินส่วนตัวของอาตมา
เงินของหลวงพ่อใช่ไหม
หลวงพ่อตอนคิดจะทำได้ปรึกษาใครไหมครับหมายถึง
ก็ไม่ได้ปรึกษาใคร
คิดเองเลย
ไม่ได้คิดเองคือหมายถึงว่าดูไอ้ ในไลน์โซเชียลที่เขาส่งแชทมานะ
แต่เห็นในไลน์กลุ่มก็คือจะเป็นพระในพรหมพิรามใช่ไหมครับพระอาจารย์ในไลน์กลุ่มที่หลุดออกมาเนี่ยจะเป็นพระที่อยู่ในพรหมพิรามก็เห็นมี
อันนี้ ไม่แน่ใจนะโยม
ครับมีเจ้าคณะอำเภอด้วยใช่ไหมฮะที่อยู่ในกลุ่มนี้
ไม่ใช่ไม่
ใช่หลวงพ่อดูหลวงพ่อจะจำได้ไหมครับ
นะ
แล้วหลวงพ่อกับเจ้าคณะอำเภอนี่หลวงพ่อเป็นอะไรกันครับเนี่ยมีอะไรรู้จักกันส่วนตัวหรือว่าเป็นอะไรไหม
จากสนิทสนมไหมครับ
ก็
เป็นขนม
พระอาจารย์
อ๋ออันนั้นก็ธรรมดาโยมเนาะพระ
เป็นพี่น้อง
แบบโกหก
เป็นพี่น้องเหรอ
กัน
ไม่เป็นติดป้ายท่านก็ไม่เห็นด้วยนะโยมโทรสั่งนะ
ไม่แต่สรุปในไลน์ที่คุยกันเนี่ยมีใครบ้าง
แต่ในกลุ่มเนี่ยท่าน ส่งมาว่าไงฮะ
คนนี้หลวงพ่อเองถูกไหมฮะเนี่ย
ใช่
อาจารย์นพ
อาจารย์นบเนาะ
ที่แบบดูจากไลน์แล้วที่
อ๋อดูจากไลน์นะแค่นั้นก็ไม่
อ่า
เอ้า
สักหน่อย
ทำป้าย
แล้วตอนนี้ยังรู้สึกแบบนั้นไหมครับหลวงพ่อ
ก็โดนตำหนิเยอะก็เลยอ่ะ
หลวงพ่อรู้จักหมอปลาไหมหมายถึงจริงๆแล้วเคยเจอกัน
ก็ดูในโทรทัศน์
อ๋อแต่ไม่เคยรู้จักกันเขาไม่เคยมาวัดนี้
ไม่รู้ ไม่
แต่ทำกันเอาไว้ก่อน
พระอาจารย์ถ้าเกิดไม่เจอกระแสตีกลับเนี่ยพระอาจารย์จะเอาป้ายลงไหมฮะหรือว่าก็จะติดแบบนี้ไปเรื่อยๆ
อันนี้ก็ต้องคืออำเภอเขาเห็นแล้วเขาก็ สั่งลงเอาลงเองก็
ที่เอาลงเนี่ยเพราะว่าทางเจ้าคณะอำเภอสั่งให้เอาลงใช่ไหมฮะ
ใช่
ไม่ได้เกี่ยวกับกระแสสังคม
ก็ต้องเอาลง โยมเพราะไหนๆก็ถ้าเราขัดคำสั่งไปก็
ไม่ดี
ทางมันจะไม่ถูก
หลวงพ่อผมขออนุญาตนะครับ ตอนแรกที่หลวงพ่อตอบปฏิเสธว่าไม่รู้เห็นเกี่ยวกับการขึ้นป้ายแล้วก็ไม่รู้ใครเอามาเนี่ยตอนนั้นหลวงพ่อคิดยังไงถึงตอบไปอย่างนั้นก่อนนะครับ
ตอนนั้นก็คิดว่ากลัวทัวร์จะลงเนาะ
อ๋อ
กลัวทัวร์จะลงพอแต่ว่าน้ำอำเภอท่านมา
รถทัวร์เต็มวัดเลย
ชุดใหญ่เลยแหละ
รถทัวร์เยอะเลยใช่ไหมหลวงพ่อ
รถทัวร์เยอะเลย
ที
เห็นว่าวัดเรากว้างมากเนี่ย
นี้ ทีนี้ผมถามต่ออันนี้ผมขอโทษหลวงพ่อนะผมไม่ได้พูดเองนะคือมีชาวบ้านมีคนต่างๆเนี่ยเขาพูดกันเยอะแยะมากมายเลยว่าเราเป็นพระเราเป็นเจ้าอาวาสศีล5ข้อยังถือไม่ได้เลยแล้วจะมาสั่งสอนชาวบ้านได้ยังไง
มีลานจอด
เพื่อเป็นช่องทางในการปรับความเข้าใจกับชาวบ้านด้วยครับ
ถ้าเป็นเรื่องป้ายนี่นะโยมนะที่อาตมาบอกไปตอนเช้าว่าไม่รู้ไม่เห็น
ครับ อ่า
ใครมาทำอะไรก็ไม่รู้นะ
อ่า
อันนี้ก็ต้องขออภัย เนาะต่อบรรดาญาติโยม
อืม อืม
ตามละแวก
ถือว่ามุสายังหลวงพ่ออย่างนี้
มุสา
อ๋อต้องทำยังไงครับในตามหลักธรรมสงฆ์เนี่ยครับ
ตามหลักเรื่องนี้ถ้าว่าเจตนาก็เจตนาคือตั้งใจทำป้ายเนาะ
อืม อืมอืมอืม
คือพระอาจารย์มองว่าเป็นการกระทำที่ย่ำยีใช่ไหมฮะย่ำยีพระเพราะเห็นในประโยคเนี่ยเขียนอยู่ว่าไม่อยากให้หมอปลาไปย่ำยีพระอีก
อันนี้โดยส่วนตัวนะ ใช่
แต่กรณีถ้าเกิดพระไม่ดีเนี่ยควรทำยังไงฮะอาจารย์มีคำแนะนำไหมครับ
ถ้าไม่ดีควรเจอหมอปลาไหม
<laughs>
ควรเจอหมอปลาไหมหลวงพ่อ
อันนี้มันก็แล้วแต่เหตุการณ์เนาะ เหตุการณ์แต่ละ
ผมถามหน่อยถามเผื่อระหว่างสำนักสงฆ์ไอ้สำนักพุทธกับหมอปลาเนี่ยพระเขากลัวไหนมากกว่ากันครับผม
ก็ทั้งสองอย่างนะโยมเนาะทั้งสอง
ในสังคมเนี่ยพระอาจารย์เขาถามกันเยอะมากเลยเรื่องผมพิมพ์มานะในโซเชียลทั้งบอกผมทั้งบอกหลายๆคนว่าเอ๊ะของที่ส่วนตัวพระอาจารย์มียุ่งเกี่ยวกับเรื่องของสุราเนี่ยดื่มเหล้าเนี่ยจริงจริงไหมถ้าจริงไม่จริงเนี่ยฝากพระอาจารย์บอกกับทางสังคมหน่อยครับว่าจริงหรือเปล่า
จริงจริงจริง
อ๋อพระอาจารย์ก็มีดื่มบ้างใช่ไหม
เมื่อไหร่อะครับพระอาจารย์
นะ
นานหรือยังฮะ
ก็นานแล้วอยู่
ดื่มตอนไหนครับดื่มทำไมครับผม
บวชนะครับ
ในขณะบวช
อ๋อ
แล้วดื่มทำไมครับ
ดื่มเพราะอะไรวันนั้นที่ดื่มเพราะอะไรครับพระอาจารย์ฝากเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
เครียดเรื่องงานบ้างอะไรบ้าง
เครียดเรื่องงาน
เนาะ
หลวงพ่อมีคนส่งคลิปมาให้เป็นคนเก็บของเก่าอะครับเขาบอกว่าเขาเจอขวดหงทองที่วัดแห่งนี้เป็นใช่ของหลวงพ่อไหมฮะ
ของ
หงทอง
ปกติหลวงพ่อดื่มอะไร ฉันอะไรเบียร์หรือเหล้า
ของ
หงทองอ๋อแสดงว่าที่เขามาเก็บนี่คือของหลวงพ่อใช่ไหมฮะ
หงทองอ๋อก็ถูก
ไม่ใช่ เก็บตรงไหน
มีคน
ต้องบอกจุดด้วยเพราะว่าบางที
ถ้ามันอยู่หลังกุฏิหลวงพ่อใช่ไหมครับหลังกุฏิเลยนะ
แต่เป็นหงเหมือนกัน
แล้วปกติใครซื้อให้หลวงพ่อ
ก็ต้องมีลูกศิษย์
เอาลูกศิษย์ไปซื้อมาให้อ๋อ
แล้วหลวงพ่อไม่รู้หรอมันบาปอะครับมันผิดศีลอะหลวงพ่อก็เป็นพระเป็นถึงเจ้าอาวาสแต่ยังมีการกินเหล้าเนี่ยครับ
รู้
แล้วทำไงครับทำไมถึงหยุดใจตัวเองไม่ได้ครับ
อันนั้นมันก็เป็นบางครั้งนะโยมนะ
ดื่มมานานหรือยังครับดื่มกี่ครั้ง
แต่มันก็คือผิดนะครับ ไม่ว่าจะครั้ง หนึ่งหรือหลายครั้ง หรือนิดๆหน่อยๆ
หลายครั้งหรือนานมันก็ผิดทั้งนั้นน่ะ
ครั้งล่าสุดนี้เมื่อไหร่ครับอาจารย์ด้วยความเคารพเลยขอแบบจริงๆเลยเอาครั้งล่าสุดเลยเมื่อไหร่ฮะ
ต้นเดือน
ต้นเดือน
ฉันทีเยอะไหมครับดื่มเยอะ
วันที่ 1 พฤษภาอ๋อตอนแสดงว่าตอนที่สั่งทำป้ายนี่เมาด้วยไหมครับ
ดื่มเยอะ
ไม่ได้เมาอยู่
ดื่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับหลวงพ่อ
ไม่ได้เมา
นะ
ตั้งแต่กี่ปีมาแล้ว
ก็ดื่มก็เป็นปีไม่เป็นปี
จะดื่มทุกครั้งที่เครียดใช่ไหมครับหลวงพ่อ
จ้ะ
ประมาณกี่ครั้ง
ถ้าไม่เครียดก็ไม่ดื่มใช่ไหมครับ
หลวงพ่อแล้วทำไมหลวงพ่อไม่มีความคิดที่ว่าจะสึกไปกินเหล้าเลยครับมีไหมครับ
อาตมาก็คิดเหมือนกันโยมเนาะ
คิดว่ายังไงครับหลวงพ่อ
ก็คิดว่าอยากจะสึกเหมือนกัน
หลวงพ่อบวชมากี่ปีแล้วเนี่ย
แล้วทำ
30
30 ปี
เหตุผลที่สึกเพราะอะไรครับหลวงพ่อที่อยากจะสึกที่คิดอยากจะสึกเพราะอะไรครับ
ก็อยากไปใช้ชีวิตทางโลกบ้างอะไร
หมายถึงว่าจะได้ไปดื่มเหล้าทำอะไรได้ตามปกติ
อันนั้นมันก็เรื่องปกติของฆราวาสอยู่แล้วเนาะ
แล้วทำไมถึงยังไม่สึกอะครับ
<laughs>
มีใครขอไว้ไหมครับว่าขอให้พระอาจารย์อย่าเพิ่งสึกอะไรเงี้ยฮะ
ไม่มีโยม
หลวงพ่อแล้วเรื่องฉันหมูกระทะล่ะครับร้านหมูกระทะเขาบอกว่าพระวัดนี้ชอบฉันหมูกระทะอาจจะเป็นตัวหลวงพ่อหรือพระลูกวัดเองหลวงพ่อ
อันนี้ไม่ทราบนะโยมเรื่องหมูกระทะ
พอจะบอกพ่อ
เห็นว่าสั่งมาตอนหลังจากทำงานกันหลังเที่ยงแล้วทำงานกันเหนื่อยๆก็เลยสั่งหมูกระทะมาเลี้ยงพระลูกวัดแล้วพระอาจารย์ก็เอาเข้าไปย่างในกุฏิคนเดียวในจริงไหมครับ
อันนี้เมื่อไหร่ถาม
เอาตั้งแต่เท่าที่พระอาจารย์จำความได้เนี่ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงไหมฮะ
ใช่
ก็มีจริง
เวลานั่งดื่มนี่ตั้งวงกับใครบ้างครับ
เรื่องดื่ม แต่ว่า ไม่เรื่องดื่มคนเดียว
หมู
คนเดียว
แล้วย่างหมูกระทะไปกินเหล้าไปด้วยไหมครับ
ไม่มี
อ๋อถ้าเวลาดื่มก็คือจะดื่มอย่างเดียว
ย่างหมูกระทะที่หลังเวลาเพลใช่ไหมฮะ
มันช่วงเพลนะโยมเนาะ
หลังเขาบอกหลังเที่ยง
เคยมีแบบว่าหลังเพลไหมฮะ
เขาบอกหลังเที่ยง
หลังเพลหลังเที่ยงไม่มี
หลังเพล
ไม่เคย
ช่วงเย็นค่ำที่แบบหลังทำงานวัดเสร็จแล้วอะไรเงี้ยฮะ
พระอาจารย์แล้วใครไปซื้อหมูกระทะให้ครับ
ตรงนั้น ก็ใช้โทร เอา
จะโทร
แล้วที่โซเชียลอีกหนึ่งคำถามนะครับพระอาจารย์ที่เขาบอกว่ามี สีกา ยุ่งเกี่ยวกับพระอาจารย์ด้วยในเรื่องจริงไหม
เรื่องอะไรโยม
มี ยุ่งเกี่ยวแบบเชิงลึกกับสีกานี่เป็นเรื่องจริงไหม
เรื่องเชิงลึกไม่มี
ไม่มี อาจารย์ก็ยืนยันกับทุกคนว่า
แค่ไปมาหาสู่ กันตอนนั้น
ไปมาหาสู่กันในลักษณะไหนครับ
เป็นญาติพี่น้อง
อ๋อเป็นญาติพี่น้อง
หลวงพ่อครับผมขออนุญาตครับไอความผิดทั้งหมดทั้งดื่มเหล้าทั้งปิ้งหมูกระทะกินเนี่ยครับ รู้ตัวไหมรู้ใช่ไหมครับว่ามันไม่ดี
รู้
อันนี้เป็นตัวแทน
รู้สึกผิดเนี่ยทำผิดกินเหล้ากินหมูกระทะทำยังไงครับเวลารู้สึกผิดแล้วทำไงครับ
ต้องปรับปรุงตัวเองปรับปรุงแก้ไข
วันนี้มากันเยอะเลยชาวบ้านว่าไงครับ
มีทั้งสามหมู่อ่ะ
เปลี่ยนได้แล้วเมื่อกี้บอกเปลี่ยนได้แล้ว
ถ้าใครไม่ให้โอกาสเดี๋ยว
มาหน่อยมาหน่อย
ใครให้โอกาสเนี่ยยกมือหน่อย ใครให้โอกาสเจ้าวาดอีกสักรอบ
พี่กันถามพี่เสื้อฟ้าหน่อยพี่เสื้อฟ้า
ให้โอกาสยกมือ
ก็ให้มาแล้วให้มาแล้วสาม
ไม่ให้แล้ว
อันนี้หมู่15อันนี้ของหมู่15
อันนี้จากชาวบ้านที่เขาบอกผมมาเนาะเขาอยากให้โอกาส แต่ครั้งที่แล้วเขาให้เพราะเขาสงสารกลัวจะไม่มีที่อยู่ไม่มีที่ยืน ครั้งนี้หลวงพ่อทำได้หรือเปล่า แล้ว ผมอยากรู้อย่างเดียว อันนี้มาจากแบบเขาเรียกว่าที่คุยกันนะผมไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ อย่างไงไม่ได้แบบ
ไม่ได้ใส่ร้าย
ไม่ได้ใส่ร้ายอ่ะ
กดเครื่องส่วนตัว
ผมอยากรู้มีวัดอื่นอีกไหม
วัดอื่น
วัดอื่นนะเพราะว่าชาวบ้านเขาคุยกันอย่างนั้นอ่ะ
อันนี้วัดอื่นคืออาตมาไม่ทราบ
แล้วผมเนาะเป็น เด็กรุ่นใหม่การทำอย่างเงี้ยขึ้นป้ายเนี่ยมันทำให้อำเภอเสียหาย ผมไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ผมสามารถว่าหลวงพ่อได้เต็มๆเพราะผมไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่จริง เพราะว่าหลวงพ่อทำผิดศีลไงผมไม่ทำ
วันนี้หลวงพ่อเขาให้อภัยขอให้โอกาสที่ให้ไหม
ก็เมื่อกี้ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาให้โอกาสไปหนึ่งครั้งแล้วแล้วเขาสงสารกลัวจะไม่มีที่อยู่กลัวจะไม่มีที่ยืน แล้วครั้งนี้หลวงพ่อว่าไงหลวงพ่อพิจารณาตัวเอง ผมจะไม่ได้ขับไล่กันแต่หลวงพ่อพิจารณาตัวเองได้ไหม
ให้โอกาสหลวงพ่อ
ให้พิจารณา
ทุกคนมีสมองนะครับพิจารณาตัวเองดีกว่า
ไม่ได้ขับไล่ไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไรเลยแต่ให้พิจารณาตัวเอง
แต่ให้พิจารณาดีกว่าจะได้เป็นธรรมกันทั้งสองฝ่าย ดีไหมครับ
หลวงพ่อผมขอถามหลวงพ่อหน่อยก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขามีการร้องเรียนหลวงพ่อใช่ไหมครับสำนักพุทธสำนักสงฆ์เคยเข้ามาคุยกับเราไหมครับเคยตรวจสอบไหมครับ
ไม่มี
แล้วเนี่ยแล้วพอมันเรื่องมามันเป็นแบบนี้เขาบอกเขาจะเรียกหลวงพ่อไปตรวจสอบเนี่ยถ้าเขาถามเรื่องกินเหล้าเรื่องหมูกระทะอะไรแบบเนี้ย เราจะตอบเขาตรงๆหรือว่าเราจะอ้อมแอมอ้อมแอมเฉยๆไป
คือออกไปแล้วก็ต้องว่ากันไปตามนั้นแหละ
ถ้าเนี่ยชาวบ้านบอกให้ท่านเจ้าวาดพิจารณาตัวเองตอนนี้ท่าน มีความคิดอยากพิจารณาตัวเองไหม
ก็ยินดีโยมนะยินดีจะพิจารณาตัวเอง
พิจารณาลองบอกแนวทางหน่อยจะพิจารณายังไงครับผม1 2 3 4ยังไงครับ ลองบอกหน่อยเพราะว่าก่อนหน้านี้หลวงพ่อก็บอกว่า พิจารณาแต่ครั้งเนี้ยเราจะพิจารณายังไงครับ
หลวงพ่อตอนนี้พอจะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นตัวแทนวัดหรืออยู่ที่วัดหรือเห็นว่าหลวงพ่อได้ทำคุณประโยชน์ให้กับวัดหรือชุมชนแห่งนี้บ้างไหมครับจะได้มาพูดคุยกันพอมีไหม
เดี๋ยวลองโทรหาผู้ใหญ่วัด
ไม่ใช่หมายถึงลูกศิษย์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่เห็นว่าเราก็มาปรับปรุงวัดหาเงินเข้าวัดจริงอะไรเงี้ย
ตรงนี้ ส่วนของทางสำนักพุทธ ส่วนของสำนักพุทธหรือว่าทางพระเรานี่ก็ยัง ตอนนี้ ยังไม่ได้มีการประชุมไต่สวน ก็ต้องรอ มีการไต่สวนคนถามกันลงมติก็ เท่านั้น
อ๋อยังต้องมีการลงมติของ
ใช่
ทางสำนักพุทธอีก
เจ้าอาวาสตัดสินใจเองไม่ได้เลยต้องรอด้วย
อ๋อตลอด30 กว่าปีนี้ยังไม่มีสำนักพุทธมาเลยเหรอครับมาตรวจสอบเรื่องแบบนี้ มีหรือยังครับ
ก่อนหน้านั้นไม่รู้นะ
ครับ
เอาโยมสรุปต่อไปไม่มีคำถามอะไรแล้วนะ
ครับผม
อาตมาขอโอกาสอีก3 วันเตรียมคือสึก
ก็คือ
3 วันสึก
3 วันสึก
สึกวันนี้เลยก็ได้มั้งคะ
วันนี้ก็ต้องเตรียมของเอกสารอะไรคืนวัดด้วยอะไรด้วย ต้องมีการตรวจสอบคืนทรัพย์สมบัติของวัด
ก็ให้โอกาสในเมื่อเจตนาของเจ้าวาดว่าอีก3 วันสึกก็ชาวบ้านก็จะรับฟังแล้วก็ยินยอม
มันเลิกไม่ได้เลยเหรอครับอาจารย์เล่า
พระอาจารย์ถ้าพระอาจารย์บวช เลิกเหล้าอดเหล้าไม่ได้อย่าไปบวชเลย
อันนี้
พระอาจารย์ยังไม่มั่นใจเลยว่า จะ
อาจารย์
ดื่มอีกหรือเปล่าอ่ะ
ผมว่าไปเปิดร้านขายเหล้าเลยครับ โอเค
ขอตัวแค่นี้
โอเคเป็น
3 วันนะโยมนะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ผมอาจารย์โทษครับผม
อันนี้ก็ต้องโมทนากับหมอ
ทำบุญเลยครับทำบุญครับ
ทำบุญ
ทำบุญด้วยครับ
แต่วันนี้ก็ไม่มีแล้ว แต่ ผมขอชื่นชมนะ พี่น้องประชาชนบริเวณนี้ ที่ไม่ปกป้องพระไม่ดี เพราะหลายที่เราไปเนี่ยพอเราลงไปปั๊บเนี่ยชาวบ้านกลัวอำนาจมืดกลัวอำนาจของ คนในพื้นที่ก็จะไม่ให้ข้อมูลผิดกับวัดนี้มาก ที่ให้ข้อมูลและขับไล่เขา
ชาวบ้านว่ายังไงบ้างคะ
ชาวบ้านดีใจฮะที่วัดเขาจะได้สูงขึ้น เพราะวัดเนี้ยเขาเรียกว่าไม่ดีมานานแล้วชาวบ้านก็รู้พฤติกรรมของเขามานานแล้ว แต่ตอนนี้เขายอมรับแล้วว่าเขาจะสึกภายใน3 วัน